อะไรอะไรอะไร
หายใจไม่ออกหาย
อะไรเอาใหม่เอาใหม่ตกใจเป็นอะไร ความดันขึ้น
ทำได้ครั้งเดียว
ความดันขึ้นเหรอ
ทำได้ครั้งเดียวเออเออเออ
ตกใจเลยทำอะไรเตรียมด้วยสิพี่หนูตกใจหนูนึกว่าแบบ
มาเออ
ช็อก
ป้าหายใจไม่ออกเออ
ช่วงเนี้ย ใครมีหน้ากากนะที่แบบเป็นแบบหน้ากากกันก๊าซพิษนะก็เอามาใช้เถอะถ้าใครอยู่ภาคเหนือนะจะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะจังหวัดในภาคเหนือนี่นะคะ
อืม อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า รุนแรงรุนแรงถึงขนาดที่ว่าหายใจเข้าไปเนี่ยนะมันมีผลอย่างกระทบแบบ อย่างเห็นได้ชัดแล้ว
อืม
อืม
แล้ววันนี้นะเมื่อสักเมื่อเมื่อผ่านไปเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมานี่เองค่ะก็มีหมอค่ะหมอคนหนึ่งนะคะทำงานอยู่ทางภาคเหนือ ก็ท่านเป็นคนที่รู้จักกันว่าเป็นนักสิ่งแวดล้อมเป็นนักดูนกไปสำรวจป่าพาเด็กๆไปดูนกเพื่อจะรักษาสิ่งแวดล้อมมีการโพสต์ค่ะโพสต์เรื่องนี้ออกมานะคะแล้วก็จะมีเพจอื่นๆเนี่ย
ค่ะ นี่เนี่ย
เนี่ยแชร์ไปเรื่อยๆเลยนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์คุณภาพอากาศอันเลวร้ายกำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างหนักทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอาศัยอำนาจประชาชนผู้มีสิทธิพื้นฐานในการหายใจขอประกาศให้พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัตินี่ประกาศแบบนี้ลงชื่อ
อืม เนื่องด้วยเราไม่อาจพึ่งพากลไกรัฐได้ในการบรรเทาปัญหานี้
เนอะ เอ่อ
อ่าเราก็ลงชื่อประชาชนเต็มขั้น
ขอให้ทุกท่านปกป้องตนเองและคนที่รักอย่างดีที่สุดตามกำลังให้รอดพ้นจากพิษภัยมลพิษทางอากาศจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ถูก ถูก จริงๆแล้วเนี่ยแถลงการนี้ควรจะเป็นจากออกมาจากภาครัฐ
อืม
จริงๆดิฉันเห็นด้วยแต่ทำไมท่านจะต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองแล้วถึงแบบเหมือนด้วยความอัดอั้นตันใจแล้วต้องเขียนเตือนพี่น้องชาวภาคเหนือเนี่ยด้วยลายมือตัวเองเนี่ยโอ้โหวันนี้เนี่ย
อืม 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 มันต้องอัดอั้นมากมันต้องเป็นคนูที่อยู่ในพื้นที่และพยายามที่จะแก้ไขปัญหาพยายามที่จะเอาตัวเองเอาปอดตัวเองให้รอดเนี่ยใช่ไหมูมันทำไม่ได้เนี่ยถึงกับต้องเขียนวันนี้เรานัดบุคคลคนนี้ค่ะมาคุยกับเราว่าอะไรถึงทำไมต้องเขียน
ถ ก มายาวนานถ ก ถูก
สถานการณ์เนี่ยเขาเรียกอะไรจดหมายร้องเรียนเรื่องประกาศภัยพิบัติ
ป้าป้าวันนี้ดูดีดเนาะ วันนี้ดูดีดเนาะเป็นแบบป้าดีดมากเออเหนื่อยยิ่งยิ่งเหนื่อยยิ่งดีดอ่ะ
วันนี้ป้าเหนื่อยอ่ะป้าเหนื่อย
โอเคเดี๋ยวเราจะเรียกเราจะคุยกับป้าที่เราไหม เป็นห่วงไงเดี๋ยวเป็นลมบอกก่อนเลยนะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะตอนที่ช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆอ่ะ
อืม อืม
เรากลัวนะกลัวหนาเรามี work from home เราไม่ออกจากบ้านเมืองเงียบหมดเลยอ่ะแต่ทำไมขณะที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยรุนแรงสามารถพูดได้เลยนะว่าเทียบเท่าตอนโควิดระบาดเลยนะแล้วมีผลต่อสุขภาพระยะยาวด้วยทำไมเราถึงไม่มีนโยบายไม่มีอะไรมารองรับเลย
อืม
อันนี้น่าถกมากแล้วหลายหลายคนที่เจนจัดทำเรื่องนี้
โทรเลยนะโทรเลยนะเอาพูดต่อไป
โทรเลยค่ะเจนจัดทำเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มาตลอดเนี่ยนะก็ผลักภาระให้ประชาชนแล้วก็พูดว่า ไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้
เออ
มันยังไง
เออ
เราต้องคุยกับคนนี้เลยค่ะ
คนคนนี้นะคะนี่เขานี่ช่วงนี้นี่เขาโพสต์อันนี้ใน
ค่ะ
Facebook ของเขาเลย
ค่ะ
นะคะข่วงศรีบุญข่วงศรีบุญนี่ก็เป็นคล้ายๆตรงกำแพงเมืองที่เชียงใหม่นะคะค่าอากาศ
ค่ะ
สี่ร้อยสิบสี่ อ่ะ
คือมัน
เอ คิวไอ อ่ะอ้าวหมอมาแล้วหมอแล้ว
คือตาม อ่ะสวัสดีค่ะหมอมอง
สวัสดีค่ะหมอมอง
โอ้สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ค่ะหมอมองรังสฤษดิ์กาญจนวนิชนะคะเป็น
ค่ะ
ครับผม
แพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะหมอมองเอารูปหมอมองขึ้นขึ้นมาหน่อยเอารูปหล่อๆนี
อ่าเอาเอานี่อาจารย์ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์นะคะ
่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่เราสนใจอยากจะคุยกับหมอหม่องเลยคือเอาเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ
อืม
เรื่องจดหมายแถลงการเล็กๆของหมอหม่องที่วันนี้เนี่ยโซเชียลเนี่ยนะคะก็ได้แชร์กันไปใหญ่โตแล้ว
ค่ะ
อารมณ์ไหน
อืม
เออมันยังไง
หมอหมอมองอารมณ์ไหนถึงทำแถลงการนี้ขึ้นมาคะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับอารมณ์อารมณ์หมดหนทางแล้วครับก็คือเหลือทนแล้วครับก็คือมันคือมันก็ปะปนนะฮะคนในพื้นที่ทั้งโกรธทั้งเอ่อสิ้นหวังนะครับปะปนกันไปมันก็เอ่อไม่รู้ทำไงแล้วครับก็ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าก็เลยประกาศซะเองเลยครับ
โอ้
ค่ะ
อืม
แล้วเข็มถามหน่อยค่ะ ปัญหาเนี่ยนะคะที่ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าฝุ่นควันตอนนี้มันเกิดจากแหล่งกำเนิดโดยตรงอะไม่ว่าจะเป็นรถโรงงานและที่หลักๆเลยคือการเผาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คุยเรื่องนี้กันมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว เข็มเคยเล่าให้พี่ตาฟังนะเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่เข็มไปที่น่าน แล้วก็มีปัญหาเผาแบบนี้แหละ ปัญหาเนี้ยค่ะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าทำอะไรไม่ได้หรอก ในเข็มอยากทราบความเห็นของของหมอหมอนะคะว่าไอ้คำพูดเนี้ยมันโทนทำให้เราสิ้นหวังกันทั้งประเทศเลยหรือไง หรือว่ามันมีหนทางแล้วเราจะเริ่มยังไงคะ
อืม
ครับคืออันที่หนึ่งฮะต้องต้องชี้แจงว่าการแหล่งของฝุ่นเนี่ยนะครับถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเรียกว่าส่วนใหญ่นะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการเผาที่โล่งนะฮะเนื่องจากการคมนาคมจากอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากนะครับ
ค่ะ
นี่การเผาก็จะมีเผาในป่านะฮะเผาในพื้นที่การเกษตรแล้วก็มีการเผาเล็กๆน้อยๆในชุมชนนะครับที่มันเป็นหนักที่สุดนะครับก็คือการเผาในพื้นที่ป่าก็คือไฟป่านั่นเองนะฮะซึ่งก็เกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นนะครับไม่ได้เกิดจากธรรมชาติใดๆนะถามว่าจะจะเรื่องนี้จะเกิดคือในแต่ละพื้นที่เนี่ยเหตุผลในการเผานี่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาหาของป่าล่าสัตว์การเผ็ดทอบผักหวานอะไรมากมายนะครับหรือว่ามือบอลจุดเล่นหรือว่ามีการเรื่องกับความขัดแย้งในพื้นที่มันมีไฟการเมืองมีหลายๆอย่างนะครับที่ที่ที่แต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันไปแต่ว่าคือเรื่องนี้ก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็วนมันเรื่องเดิมตลอดปัญหาเดิมตลอดแต่ว่า
ค่ะ
ในทรัพยากรที่ลงมาในการการป้องกันเรื่องนี้หรือว่าจัดการเรื่องไฟป่าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ไม่เคยเพียงพอนะครับแล้วก็ก็คือให้พื้นที่จัดการกันเองอย่างเนี้ยถ้าเราไปสัมภาษณ์ นักสู้ไฟทั้งหลายหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านที่เข้าไปร่วมมือร่วมใจในการดับเนี่ยก็เหนื่อยล้ากันมากนะครับบางคนก็เสี่ยงถึงชีวิตเลยแต่ว่าก็คือมันตอนนี้มันต้องถึงต้องการระดมสรรพกำลังนะครับจากส่วนกลางนะครับมาจัดการต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าทางทหารต่างๆที่อาจจะมีกำลังคนมากมายมากมายเนี่ยก็อาจจะเขาต้องเข้ามาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เอ่อเห็นเมื่อบ่ายเนี่ยหมอได้โพสต์เอ่อคุณภาพอากาศใช่ป่ะ
ครับ
อืม
ที่อะไรนะข่วงสีบุญใช่ไหมหมอตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
ครับผมครับผม
เออมันอยู่มันอยู่ตรงจุดไหนของเชียงใหม่อะไอ้ตรงจุดนี้ทำไมมันตั้งสี่ร้อยสิบสี่อะนี่มันจะหายใจออกออกหรือหมอตรงเนี้ย
ครับ ก็หายใจกันแบบชินๆกันไปทนๆกันไปนะครับก็หลายคน้ก็บ่นกันมากครับตอนนี้ก็คือเจ็บคอแสบตากันมากมายนะมันก็อยู่อยู่ใกล้ๆตีนดอยนะครับอยู่ริมดอยสุเทพเนี่ยนะครับแถวๆนี้ครับ
โอ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับผมครับ
แล้วทำไมหมอยังไปไหนมาไหนยังขี่จักรยานไปทำงานน่ะมีคนถามไหมว่าไม่ไม่ไม่กลัวปอดตัวเองจะพังเหรอคะจริงๆแล้ว
อืม
ก็
การการที่เราใช้ชีวิตกลางแจ้งอ่ะในขณะที่สภาพอากาศเป็นอย่างเงี้ยมันจะส่งผลยังไงต่อต่อตัวเราบ้างอะคะ
จริงๆก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือแน่นอนครับเด็กนะครับเล็กๆแล้วก็คนชราแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนี่ไม่ควรออกเลยนะครับควรจะอยู่ในบ้านแล้วก็ต้องเป็นบ้านที่มีระบบปิดนะฮะแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศซึ่งเราพูดอย่างเงี้ยคน
อ่า
ชนชั้นกลางชนชนชั้นกลางในเมืองอะไรเงี้ยก็พูดได้ครับแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ไกลไกลเกินจริงนะฮะสำหรับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับที่เขาจะมีเครื่องฟอกอากาศซึ่งตอนนี้โอ้โหราคาก็แข่งกันขึ้นราคาด้วยนะครับเอาเอาเรื่อง
ใช่
ใช่ครับเอารัดเอาเปรียบกันมาก
ดีราคาขึ้นสุด
ใช่ครับแล้วเรื่องนี้คือรัฐก็ไม่เคยซับซิไดซ์ไม่เคยเข้ามายื่นมือช่วยเหลือนะครับที่จะให้ยืมหรือว่ามีการที่จะเนี่ยหรือเร่งผลิตให้ออกมาแบบเป็นเครื่องของรัฐนะฮะแจกจ่ายให้ชาวบ้านต่างๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ไม่มีไม่มีความพยายามในการช่วยบรรเทามันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำมากนะครับเพราะคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ครับ
ๆค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่ง
ภาพที่เราเอาหมอคะภาพที่หมอถ่ายแล้วก็ลงเนี่ยเราเอาขึ้นหน้าจออินเสิร์ตตอนเนี้ยมันเห็นพระอาทิตย์สีแดงๆแล้วก็มีภาพเอ่ออันนี้มันเป็นวัดสวนดอก
ครับ อืมครับ
จักรยานที่ไม่มีเงา
ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับวัดใช่ครับวัดสวนดอกครับแต่ใช่
วัดสวนดอกนั่นไงดิฉันยังจำได้เลย
จำได้เก่งเก่งมากครับ
อ๋อใช่เนี่ยคุณหมอยังขี่จักรยานอย่างนี้เหรอไม่ไม่กลัวปอดพังเหรอถ้าต้องหายใจอากาศแบบนี้เข้าไปอะค่ะ
ครับเป็นทางกลับบ้าน กลัวครับแต่ว่าผมก็ต้องไปทำงานอยู่ครับแล้วก็ผมก็ก็ต้องตอบแบบหล่อๆหน่อยครับว่าคือผมรู้สึกว่าคือผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาไม่ได้มากนะครับตอนนี้แต่ก็อยากจะที่ทำได้คือไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะโทษคนเผาขณะเดียวกันแล้วก็ขับรถสร้างไอเสียแล้วก็สร้างฝุ่นควันก็ทำได้นิดหน่อยผมขี่จักรยานทุกวันอยู่แล้วครับนะครับก็คือ
อ๋อ อืม
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติของผมผมทำไปทำงานทุกวันโดยใช้จักรยานครับก็อยากเป็นส่วนหนึ่งครับที่เราทำได้ครับ
แล้ว ค่ะ แล้วอยากให้ รัฐเข้ามามีส่วนร่วมทำอะไรเลยตอนนี้คะประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยไหมคะหรืออยากให้รัฐ
ครับ
ทำอะไรที่เป็นชิ้น้เป็นอันหรือเป็นนโยบายที่ทำได้จริงไหม
โอ มันต้องทำเยอะมากครับก็จริงเรื่องนี้มีการประชุมเยอะมีทางออกมากมายนะครับที่มีเขียนไว้มากมายแล้วแต่มันยังไม่มีเจตจำนงทางการเมืองครับที่จะเข้าไปทำอย่างจริงจังครับก็คือเอ่อเราก็ไม่เราตั้งแต่เริ่มต้นครับเราก็ไม่เห็นถึง empathy นะฮะไม่เห็นถึงความ ใส่ใจหรือความเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะเราไม่เห็นตรงนั้นนะครับมัน
ความใส่ใจ
ค่ะ
ก็ รัฐเนี่ยไม่ได้ยอมรับของความรุนแรงของปัญหาครับคือบอกว่ามันเป็นวาระแห่งชาติอะไรก็ตามแต่ผมไม่เห็นว่าในทางปฏิบัติเขาเขารู้สึกของมันในระดับของความรุนแรงที่เท่ากับที่มันเป็นจริงๆนะฮะแล้วก็พยายามจะ บ่อยครั้งก็จะบอกว่าเออปัญหาไม่มีไม่มากหรอกเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยแล้วก็อาวุธเด็ดของรัฐนะฮะที่ผ่านมาก็คือว่าหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาใช้เวลาจนกระทั่งทุกอย่างดีขึ้นฝนตกและหายไปคนก็จะลืมหรือไม่นั้นเราก็จะเกิดความเคยชินครับจากสีแดงโซนแดงเป็นโซนม่วงเราก็ตื่นเต้นพอม่วงหลายๆวันเราก็จะชินกับม่วงแล้วอะไรเงี้ยเขาจะใช้ความเคยชินของคนแล้วก็จนบ่นจนหมดแรงไปเขาก็จะไม่ต้องทำอะไรอันนี้คือผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลายปีมันจะเป็นแนวนี้นะครับก็คือว่า
อืม
แทนที่เขาจะ ถ้าเราประกาศเขตภัยพิบัตินะครับผมว่าช่วยได้มากหนึ่งก็คือสร้างความตระหนักให้กับประชาชนอีกจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยยังไม่ได้เกิดความตระหนักครับถ้าเราไปดู
อืม
ในเมืองเนี่ยนะครับคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยตระหนักครับแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยจะพบว่าเขายังตระหนักเรื่องนี้น้อยแล้วเราต้องปกป้องครับเด็กเล็กคนที่มีโรคประจำตัว คนชราต่างๆเนี่ยพื้นที่อย่างแม่สายอย่างเงี้ยนะครับจะให้อยู่ในพื้นที่นั้นต่อไป
อืม
บางครั้งเนี่ยมันอาจจะอันตรายเกินไปซ้ำอาจจะต้องมีการ
อืม
แนะนำให้ใครที่มีทางเลือกอพยพออกจากพื้นที่ไหมนะฮะเดี๋ยวต้องสร้าง safe room นะฮะเป็น clean clean room ต่างๆเนี่ยให้กับประชาชนในกลุ่มนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นอะไรศูนย์เด็กเล็กอะไรเงี้ยฮะมันก็ต้องมีเด็กเล็กๆเนี่ยเพราะว่าเท่ากับเด็กสูบบุหรี่วันละวันละซองเนี่ยครับมันก็ไม่ไหวนะครับ
อืม ค่ะ นั่นสิ
อืม
ครับ
ระยะยาวนี่พังแล้วเห็นตั้ง Dream Team เห็นเห็นมาหม่องโพสต์นะคะ อันนั้นนี่ทำอะไรไปแล้วบ้างยังคะเป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
อ๋อที่ Dream Team ที่มีการตั้งโดยคณะรัฐมนตรีอะค่ะเออก็ได้
Dream Team ถูก เห็นโอ้โหทีมงานเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เขา ครับก็รอดูครับเพราะพวกนี้ตั้งกันบ่อยๆฮะก็หวือหวาหวือหวาไปผมผมก็รอดูครับเพราะว่ามันต้องทำตั้งแต่ระยะสั้นนะครับอย่างที่ที่กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็หยุดหยุดพ่นน้ำก่อนนะครับอันแรกไม่ต้องไม่ต้องเอารถพ่นน้ำไม่ต้องพ่น
อ่า ทำไมอะคะทำไมต้องหยุด
ครับ
จริงๆมันไม่ช่วยจริงๆมันไม่ช่วยพอ
หยุดพ่นน้ำเออที่เขาพ่นน้ำเนี่ยมันไม่ช่วยเหรอคะ
มันแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปมาอีก
ไม่ มันไม่ช่วยอะไรเลยครับเพราะมันเป็นฝุ่นละอองระดับเล็กนี่พ่นน้ำก็คือก็เห็นมันแฉะๆเฉยๆก็เป็นการสร้างจิตวิทยานิดๆหน่อยๆครับแต่มันมันสิ้นเปลืองครับเอาแรงคนเอาเอาทรัพยากรไปทำอย่างอื่น
อ๋อ
จะดีกว่าครับครับ
แล้วระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างเข็มไปศึกษาของต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาเขาจะไม่เผาแบบซังข้าวโพดหรือเขาจะไม่เผาอะไรแต่ว่ารัฐเนี่ยจะต้องให้ให้ความรู้แล้วก็จัดพวกเครื่องจักรที่สามารถขุดแล้วก็มีคนมารับซื้อไปขายต่ออะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันจะมีอนาคตแบบนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศไทยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นสิครับมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าประชาชนเรายังมีหลายคนมีฐานะยากจนครับการเตรียมพื้นที่การเกษตรเนี่ยก็ต้องใช้ทุนรอนมากมายนะครับไม่มีแรงงานไม่มีทุนก็ต้องใช้การเผาในการเตรียมพื้นที่ครับถ้าเกิดเรามีเครื่องจักรให้ยืมให้ต่างๆในการทำนี้ก็จะช่วยบรรเทาปัญหานี้ไปได้ และปัญหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเกษตรพันธสัญญานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของการไปทำในพื้นที่ภูมิภาคนอกนอกเขตแดนประเทศไทยเราด้วยเนี่ยแต่ก็เป็นบริษัทของคนไทยที่เข้าไปทำเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยคงจะต้องมาดูเรื่องของห่วงโซ่อุปทานทั้งหลายของบริษัทที่ทำเนี่ยว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายอะไรบ้างนะครับเราต้องเอาบริษัทเหล่านี้มาคุยมาจัดการนะครับเพราะว่าคือบางทีเราประเทศไทยเราอาจจะภูมิใจครับว่าแหมเราเป็นครัวโลกรายได้ส่งออกอาหารสัตว์เราเยอะแยะนี่คือการคิดบัญชีที่ผิดนะฮะคือเราดูแต่รายได้แต่เราไม่ดูรายจ่ายรายจ่ายคืออะไรฮะคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมนะฮะระบบนิเวศที่มันพังพินาศนะครับสุขภาพของคนไทยที่ต้องเสียไปเนี่ยเราไม่เอาพวกนี้มาอยู่ในบัญชีฮะแล้วเราก็มองแต่รายได้อย่างเดียวอันนี้ผมคิดว่าเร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 าเป็นนักบัญชีที่แย่มากครับแล้วก็ถ้าทำแบบนี้ก็คือเราก็ขาดทุนย่อยยับครับเพราะฉะนั้นผมผมมองว่า
อืม อืม จริง
มีคนที่ได้ประโยชน์นะครับจากสิ่งเนี้ยเราก็ต้องให้คนเหล่านี้มามามาจัดการนะครับนะนี่ก็เป็นใช่รับใช้
มาชดใช้
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนค่ะเป็นส่วนส่วนเรื่องของการเผาในพื้นที่เกษตรนะครับแล้ว
ก็เหมือนก็เหมือนที่พี่ตาพูดเรื่องอินโด
อืม
ก็ของฝุ่นควันข้ามแดนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากของเรานะครับ
ค่ะ
หมอคะต้าจำได้ว่าเมื่อประมาณสองปีก่อนมีนักวิจัยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็วิจัยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นผู้หญิงต้าจำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะคะท่านไม่สูบบุหรี่เลยไม่อะไรเลยแต่ท่านเสียชีวิตเพราะว่าคล้ายๆ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นมะเร็งปอดใช่ไหมถ้าเกิดต้าต้าจำไม่ผิดต้าก็เลยมองว่าเนี่ยปัญหาเนี่ย
ใช่ครับถูกต้องครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราพูดกันเนี่ยบางคนก็สนใจบางคนก็ไม่สนใจท่านนายกก็ไม่สนใจนักข่าวถามก็ไม่ไม่อยากตอบเนี่ยเป็นเพราะว่าคนที่สูดดมเนี่ยอากาศแบบนี้ทุกปีทุกปีเนี่ยเขาสูดดมแล้วเขาไม่ได้แบบล้มตึงตายไงมันเหมือนกับแบบค่อยๆเข้าไปทำให้ปอดเสียหายเนี่ยเออ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับนะครับ
มัน มันเข้าไปทำอะไรบ้างคะที่ทำให้แบบถึงเวลาแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเรามันไม่ไหวอ่ะ
คุณนะครับผมว่าเปรียบเทียบง่ายๆคือการสูบบุหรี่ครับเราสูบบุหรี่วันนี้นะฮะวันนี้ผมก็สูบประมาณเกือบเกือบครึ่งซองนะฮะจากอากาศอากาศผมไม่ได้สูบจริงๆนะฮะแต่ผมเปรียบเทียบเนี่ย
อืม อืม อืม
ทุกๆยี่สิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ของ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเท่ากับบุหรี่หนึ่ง หนึ่งมวนเราสูบวันนี้ต่อให้หนึ่งซองเนี่ยเราก็ไม่ตายวันนี้ครับไม่ตายแต่สิ่งที่เกิด
อืม
อืม
ขึ้นคืออนุภาคอนุภาคเหล่านี้เล็กๆเนี่ยมันเข้าไปสู่กระแสเลือดครับ
โอ้เข้ากระแสเลือด
คือเราจะนึกว่าเข้ากระแสเลือดครับมันไม่ใช่ว่าหลายคนนึกว่าตายจากโรคปอดนะครับโรคปอดก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ที่ตายกันเยอะที่สุดเนี่ยคือตายจากโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับซึ่ง้
โอ้ อืม อืม โอ
เราไม่อย่างคนที่สูบบุหรี่เนี่ยนะฮะก็จะตายจากโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตคือมันมีการเสื่อมของหลอดเลือดครับแข็งตัวของหลอดเลือดเหมือนปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันมีหลายอย่างครับคอเลสเตอรอลใช่ไหมนะฮะการเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงนะครับพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เกิดโรคหัวใจนะครับการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะสูบโดยตรงหรือเป็นที่เขาเรียกว่าสูบมือสอง
อืม อืม
second hand smoker คนในครอบครัวที่สูบหรือการสูดดม
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า มันคือสิ่งเดียวกันครับกับการสูบบุหรี่เพราะนั้นคืออันเนี้ยเป็นสุขผลระยะยาวครับซึ่งอันเนี้ยครับอย่างที่คุณตาว่าคือคนไม่ตระหนักเพราะมันไม่ได้เห็นทันที
อืม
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 นะฮะมันต้องอาศัยเรียกว่าทางระบาดวิทยาครับที่จะเห็นความความเกี่ยวโยงตรงนี้นั้นประเทศที่ฉลาดพอเนี่ยเขาจะเขาจะเห็นตรงนี้ครับแล้วเขาก็จะ take action ครับ
อืมประเทศที่ฉลาดพอแล้วต้องมีผู้นำที่ที่ที่เห็นใจประชาชนด้วยนะคะ
ถูกต้องครับต้องฉลาดแล้วก็มีมีทั้งสมองมีทั้งหัวใจครับถึงจะแก้ปัญหานี้
เอาแหละ เราต้องเลือกคนที่ชูเรื่องนี้ ฉันฟันธงแล้วใครชูเรื่องนี้ใครทำจริงจังฉันเลือกคนนั้นแหละ
เออเราจะเลือกคนนั้นเลยนะคะ
ถูก
ครับคือคือผมว่าประชาชนต้องถามครับว่ารัฐบาลแบบไหนกันครับที่ว่าไม่ไม่ไม่มีความคิดหรือไม่มีความสามารถที่จะปกป้องสิทธิพื้นฐานจริงๆนะฮะคือการที่จะมีอากาศที่สะอาดที่ปราศจาก
อืม
ถูก
มลพิษหายใจเนี่ยมันมันเป็นรัฐบาลแบบไหนกันฮะที่ที่ทำตรงนี้ไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าอันนี้เราเรามันคือประชาชนต้องเรียกร้องครับเพราะมันเป็นสิทธิพื้นฐานจริงๆครับก็
ใช่แล้วเข็มบอกเลยนะทุกบ้านที่มีลูกมีครอบครัวมีเด็กเล็กมีเด็กที่อยู่ในวัยเรียนคุณต้องคิดเรื่องนี้เยอะๆคิดมากกว่าสาวโสดแบบเราหลายๆเท่าเลย
โอ้ครับ ใช่ อย่างมากเลยครับ
อืม
จริงๆเด็ก
เอาสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้
ผมผม
เออสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้
นะ สัตว์เลี้ยงนี่เขาเขาก็สูดดมเหมือนกันใช่ไหมหมอ
โอ้สัตว์ ใช่ครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีงานวิจัยมากมายครับได้รับผลกระทบสูงสูงกว่าคนอีกครับผมเพราะว่าเขา
อืม อืม
ครับ
มีหน้าหมาแมวที่บ้านน้ำตาไหล
ครับ
อืม
ตลอดเวลา
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะหมอหม่องค่ะเดี๋ยวถ้าหมอหม่องมีอะไรข้อมูลอะไรที่อยากจะพูดให้ลึกๆเนี่ยนะคะส่งมาที่ทีมงานแม่ไต่เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งในหนุ่ยทอล์กนะคะหมอ
ครับ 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 อืม ได้เลยครับได้ครับผม
ค่ะ อันนั้นเป็นวิชาการล้วนๆค่ะอันนี้เดี๋ยว
อ่า
ครับ
เป็นป้าป้าค่ะป้าป้าก็ต้องเมาส์มอยนิดนึงค่ะ
ป้าป้าอยากรู้ถามถามให้หายรู้
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณครับที่ที่
ขอบคุณ ขอบคุณ
ค่ะ
สนใจครับ
สนใจเรื่องนี้มากเลยค่ะ
สนใจ แล้วแล้วมีเรื่องอะไรที่
ใช่ใช่ครับช่วยกันครับ
เราช่วยได้ก็บอกเรามาได้นะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะคุณหมอ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างน้อยเราก็เสียงดัง
ใช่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 
เราโวยวายไว้ก่อน
อ่าคุณตติยะบอกว่าหมอหมองพูดถูกต้องค่ะนะคะผู้นำต้องมีทั้งสมองมีทั้งหัวใจ อ่านี่ทีมหมอหม่องค่ะทีมหมอหม่องค่ะ
ไม่แต่บอกจริงๆเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังมากเลยนะเพราะว่าเข็มมามีหลาน
ค่ะ อืม
แล้วเครื่องฟอกอากาศเนี่ยตอนนี้นะจากเครื่อง สองพัน กว่าบาทที่เข็มใช้อยู่นะสำหรับห้อง
อืม
สามสิบ ตารางเนี่ยตอนนี้มันขึ้นเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันก็จะขึ้นอีกแล้วก็ขาดตลาดต้อง pre-order ต้องนู่นแต่พอมานั่งคิดเฮ้ยมันเป็นภาระของเราเหรอที่เราจะต้องแบบซื้อเครื่องที่เปิดสิบอันรอบตัวอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้อากาศบริสุทธิ์แล้วห้องที่เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราต้องไปซื้ออีกสองเครื่องสามเครื่องอ่ะเป็นแสนนะพี่ตาแล้วเข็มมองว่า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ เราให้มีคนพูดกับเข็มตลอดเวลาเลยว่าเราให้เขาหยุดเผาว่าเขาทำไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันมีอะไร
อืม เราหยุดหายใจได้ไหม
เออ
เราหยุดหายใจได้เหรอ
ได้ไงก็เนี่ยอีกไม่นานเราก็หยุดหายใจแล้วไงเข้าใจป่ะแต่ว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอานิทนายนิด้ามาฟ้องคุณ คุณรอคุณรอรับหมายได้เลยนะคะ ลืมเลยจะพูดอะไรอ่ะดูสิจะจบสวยๆอ่ะ
โอเค
ลืมหมดแล้วอ่ะ
ไม่ก็เขาอยากจะให้เราเมาส์กันไงแล้วก็แซวคุณน่ะเออ
ใช ไม่จะบอกจริงๆเข็มมาอยากให้ทำอะไรสักอย่างคือเขาบอกงี้ค่ะว่าก่อนอื่นจะต้องหยุดความจนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เราเนี่ยนะจะต้องหาทางไปดูงานต่างประเทศก็เยอะ
เออ
ไปดูงานกันก็เยอะ
คิดว่าเขาไม่ได้ยินใช่ไหมพูดเบาๆอย่างเงี้ยจะติดไมค์อยู่นะ
ทำไม กระซิบทำไม ไม่ได้เลยอะไรมาทำเลยล่ะ
เออ เราจะต้องใช้สิทธิ์ของเราค่ะปากกาปากกาสิบสี่พฤษภาคม
อืม
ไปเลือกผู้นำที่มีสมองและมีหัวใจเออ
ถูกตอนนี้นะ
ให้มันจบอย่างนี้ได้ไงวะ
โอ้โหเจ๋งเนาะ
เออ
เอามีหัวใจก่อนเลย
ออมต้องมีหัวใจ
ให้เขาเดือดร้อนไปกับเรา
เพราะเราพาหมอหัวใจมาพูดเรื่องนี้ละเรื่องพีเอ็ม
ถูก ให้เขาเดือดร้อนไปพร้อมกับเราผู้นำที่เดือดร้อนกับเราจริงๆผู้นำที่คิดถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนจริงๆ
สองจุดห้า เออ ไม่งั้นน่ะเราไปเอาฝุ่นควันพิษเนี่ยจากภาคเหนือเนี่ยเอามาพ่นใส่บ้านเขาดีปะ
ถูกนี่เรา เขาก็ไม่เดือดร้อนหรอกเขาเปิดแอร์
เออ
นี่พี่ตา
เออ
พี่คุยกับเข็มเรื่องอินโดอ่ะดีมากเลยนะอันนั้นนะแชร์นิดนึงได้ปะ
เออ คืออินโดนีเซียเนี่ยเขามีปัญหาแบบนี้มาเป็นสิบปีนะ
ค่ะ
และช่วงที่อินโดนีเซียมีปัญหาหนักๆนะมันส่งผลกระทบถึงภาคใต้ของไทยด้วยเพราะว่าลมมันพัดมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อินโดนีเซียใช้เวลาสิบปีค่ะในการที่จะจัดการนะคะนโยหลักๆมันมาจากนโยบายของรัฐบาลก็คือประธานาธิบดีคนนี้ชื่ออะไรวะชื่ออะไรนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำไม่ได้
ไม่เป็นไรผ่านผ่าน
เออเออประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยที่ชาวอินโดนีเซียเขาเขารู้สึกว่าเป็นคนที่มีสมองและหัวใจและอินโดนีเซียนะไม่ใช่ไทยนะนั่นแหละค่ะเขาเนี่ยนะเขาก็คือจัดการกับ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทที่สนับสนุนการเผา
อืม
โดยการที่บอยคอตค่ะเหมือนกับว่าไม่รับซื้อสินค้าประชาชนไม่สนับสนุนสินค้าจากผู้ที่สนับสนุนการเผา
อืม อืม
ทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมีมาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นอ่ะคนนี้ถูกอย่างเงี้ย
แล้วเรามีชื่อบริษัทเราด้วยแต่เราพูดไม่ได้ไง ปึดปึดปึดจบ
อืมจบไปดีกว่า
พูดไม่ได้แต่เราก็ไม่สนับสนุน
เออ